สวัสดีจ้า มื้อนี้ ย่างไปเฮ็ดงาน รถอยู่บ้านน่ะสามมื้อดี สี่มื้อไข้ สามโอ้ขากล้องข้อยก็ได้ สาม สามมื้อดีสี่มื้อไข้คือคนนี่แหละ รถก็ได้ อยากดับก็ดับเว้ย ตัดสินใจ ย่างเอา พอสตาร์ทแหน่ ก็ดับ หวยย่างเอาตัว เมื่อวานมีหิมะนะ มื้อนี้บ่มีหิมะก็อยากหัวว่าจ้ะบ่า นี่โรงงาน เป็นโรงงานกับโรงงานปูน ข้างในนี่ โรงงานปูน เฮ็ดพวก หยังเขาแหละ ย่างเอา รถน่ะมือดีสามมือดีสี่มือไข้ สตาร์ทมื้อเช้านี่ยังไงแท็ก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  หวย ไกลกว่านี้ก็ย่างมาแล้ว ย่างเอาแล้ว หนาวอยู่มื้อนี้ หนาวหน่อยนึง มันล่ม อ่าบวกหนึ่ง กรมอุตุหน้าโทรศัพท์บอกว่า บวกหนึ่งว่าซั่น ว่านขาวจากภาค มื้อนี้ มื้อนี้ก็ ละลายแล้ว เดินไม่ไกลมาก แต่ก็เมื่อยย้อนอยู่เด้อ เหงื่อแตกซิกๆโอ้ย แม่บ้านเฮาก็ขี่วินมอไซค์น่ะ หนาว ถุงมือก็มีนะจ๊ะ แต่ไม่ทันบ่ถนัดนะเวลาจับกล้องจับอิหยังน่ะ ก็ ไก่ ไก่ไปบ่คันได้ไกลปานใดเดะ แต่ว่าสิได้เซาเว้า เพราะว่ายกขาก่อน กล้องโทรศัพท์ล่ะ เย็นมือ ทางสุดสายตา ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการ ทำงานทุกๆคนนะคะขอให้ทุกคน สู้ๆจ้าข้อยก็ย่างไกลเติบอยู่ดอก เซาเว้าดอกบัดนี้ ไม่หยังปวดแขนจับขากล้องโทรศัพท์เนี่ย ขาโทรศัพท์เนี่ย ปวดแขนจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ